ร่างพระราชบัญญัติที่มีเรื่องคาสิโนนั้นมีการเตรียมการวางแผนล่วงหน้ามาเป็นสิบปีสิบกว่าปีที่นายทักษิณชินวัตรได้หายออกไปจากประเทศไทยนั้นคือสิบกว่าปีที่รอคอยวันเวลากลับมาแล้วมาเริ่มต้นทำเรื่องเลวร้ายกับประเทศไทยอีกครั้งพื้นที่ในการดำเนินการให้มีโครงการให้มีพื้นที่ในการทำ Entertainment Complex นั้นหนึ่งในนั้นคือบริเวณท่าเรือคลองเตยแต่ปัจจุบันมีการไปแก้ไขกฎหมายไปแก้ไขระเบียบยกตัวอย่างเช่นท่าเรือคลองเตยณปัจจุบันได้มีการสำรวจและมีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแล้วว่าหากร่างกฎหมายผ่านพื้นที่บริเวณนี้คือส่วนแรกที่จะมีการพัฒนาให้เกิดสถานบันเทิงครบวงจรนี่คือการคาดการณ์ของพวกเราว่ากรณีเรื่องสถานบันเทิงครบวงจรที่แอบแฝงเรื่องคาสิโนนั้นเป็นเรื่องที่มีความตั้งใจ